สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสมใจนามสกุลมณีนะคะ ชื่อเล่นชื่อกวางค่ะ อยู่ตำบลพันลาน อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้กวางจะพามาชมป่าข้าวโพดของกวางนะคะ มีเนื้อที่สามไร่ค่ะ เป็นข้าวโพดหวานพันแปดหนึ่งนะคะ มีอายุสามสิบเก้าวันแล้วค่ะ กวางทำข้าวโพดมาสามปีนะคะ ปีแรกไม่ได้ผลผลิตเลยค่ะ หนอนเยอะมาก เพี้ยแดง ได้ข้าวโพดหนึ่งตันค่ะ นอกนั้นเป็นหนอนหมดเลย แต่พอมาใช้โฟทีค่ะ นี่ค่ะ พอมาใช้โฟทีซองเล็กๆซองเดียวเนี่ยค่ะ กลับได้ผลผลิตได้กำไรเพิ่มขึ้นนะคะ ใช้โฟทีอะมิโนบูอะมิโนเลสใช้ฉีดพ่น ใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ใช้ของ โฟร์ทรี กวางที่กวางใช้ของ โฟร์ทรี คือกวางประทับใจค่ะ คือก่อนหน้านี้กวางใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะคะ ข้าวโพดมันไม่ได้สีนี้นะคะ มันไม่ได้อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันไม่เขียวนะคะ มันจะเป็นอ่าสีเขียวออก สีใบตอง แต่ว่าพอมาใช้ โฟร์ทรี ค่ะ ดูรากนะคะ รากยาวใบใหญ่ตั้งนะคะ กวางเลยจึงประทับใจอะค่ะ เพราะว่าอีกหนึ่งอย่างที่ประทับใจและภูมิใจมากคือ เป็นสารอินทรีย์ค่ะ ไม่ใช่เคมีใช้และปลอดภัยกับตัวเรากวางเอง เพราะว่ากวางเป็นภูมิแพ้ค่ะ เป็นภูมิแพ้ แต่พอมาใช้ฉีดโฟทีพ่นโฟทีไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าเคมีไม่ได้ค่ะ มีอาการแน่นหน้าอกนะคะ จึงประทับใจมาก เพราะโฟทีช่วยพลิกชีวิตกวาง จากปลดหนี้ จากที่กวางเป็นหนี้ เมื่อปีแรกเป็นหนี้ค่าปุ๋ยค่ายา แต่พอมาใช้ โฟที โฟที เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยทำให้กวางพลิกชีวิตได้จริงๆ จากกวางทำไร่สามไร่นะคะ ได้ข้าวโพดหนึ่งตัน แต่พอมาใช้โฟที ได้ข้าวโพดเจ็ดตันค่ะ กวางจึงชอบมากและประทับใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าทำให้กวางหมดหนี้ค่าปุ๋ยค่ายาค่ะ